ติดตรงไหนดีนะ มุมนี้ หรือว่ามุมนี้ ตรงนี้ ประมาณนี้ก็โอเคนะ แต่ว่า จะใช้อะไรติดดีนะ อ๋อ หรือว่า หรือว่าจะใช้สว่าน อืม ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารอด หรือว่า ปูกับค้อนล่ะ ไหน ลองสิ โอ้ย อาจารย์ปู่ช่วยหนูด้วย
ว่าไงเจ้าน้องสนุกโอ้โหเป็นอะไรล่ะเนี่ย
โดนตะปูตอกมือมาจะติดกรอบรูปอ่ะอาจารย์ปู่ดูแผลหนูสิ
อืม เหรอ โอ้ยแผลแค่นี้ดูของจานปูนี่โอ้โห
อาจารย์ปู่ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย โอ้โหแผลใหญ่เลย
โดนแฟนหวดด้วยไม้มาไปจิกเงินนาง
เนาะ
โอ้โหแย่เลยเนี่ยไหนวันนี้มีอะไรอาจารย์ปู่ช่วยล่ะ
เออเว้ย แย่ อยากติดกรอบรูปอาจารย์ปู่ไม่อยากใช้ตะปูอ่ะมันยุ่งยากมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมคะ
อืม มีสิอาจารย์ปู่มีกาวตัวนึงเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักรอแป๊บหนึ่ง
อืม โอเค
ง่ายๆตัวนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องเจาะพื้นไม่ต้องเจาะตะปูไม่ต้องใช้สว่านอะไรเลย
โอ้คืออะไรคะเนี่ย
นี่ภาวนายกาวตะปูขนาดจิ๋วติดทนนานหลอดเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ใช้งานง่าย
หลอดแค่นี้เนี่ยเหรอคะ จะใช้งานติดได้จริงเหรอ
อย่าดูถูกมันชนะน้องสนุกเห็นจิ๋วอย่างเงี้ยแต่แจ๋วมากเลยนะมันคือกาวตะปูใช้ยึดติดกับวัสดุได้หลายชิ้นงาน
อ่าค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะผนังหรือว่าใช้ตะปูตอกเลย
อืม
สาวๆแบบน้องสนุกก็ใช้งานได้เช่นเราจะยึดกรอบรูปในห้องนอนหรือว่าจะติดกระจกในห้องน้ำ
ค่ะ อืม อืม
ก็ใช้ตัวนี้ทายึดติดได้เลยใช้งานง่ายมากสาวๆแบบน้องสนุกก็ใช้งานได้
อ่า อืม
ก่อนที่เราจะทากาวตะปูตัวนี้เราก็ต้องทำความสะอาดชิ้นงานก่อนเช็ดทำความสะอาดให้ไม่มีฝุ่นไม่มีคราบมันเสร็จแล้วเราก็ใช้กาวตัวนี้ทาชิ้นงานที่เราต้องการจะทาจะติด
ค่ะ
แล้วก็เวลาจะติดเนี่ยเราก็ดูนิดนึงว่าลักษณะงานของเราเนี่ยมันติดแบบไหน ถ้ามันติดจุดๆก็คือสำหรับผิวจะเป็นขรุขระถ้าเป็นติดแบบผิวกว้างๆก็ต้องทาเป็นแบบซิกแซก
อืม
อ่าแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือทาแบบยาวๆก็คือสำหรับชิ้นงานที่แบบเป็นแนวยาวๆแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็เอาชิ้นงานประกบกดทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที
ค่ะ อืม
อ่าแค่นั้นก็ใช้งานได้ละเห็นไหมง่ายๆแค่นี้เอง
โอ้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนูลองเอาไปใช้ก่อนนะคะ
ไปเดี๋ยวจานปู่ไปด้วย
อาจารย์ปู่จะไปช่วยหนูทำเหรอคะ
เปล่าจานปู่จะไปหาหมอเนี่ยปวดระบมหมดแล้วไม่รู้มันจะหักหรือเปล่าไปก่อนนะ
ดีใจจัง <laughs> โอ้ยอาจารย์ปู่
ไม่ไหวแล้ว
อาจารย์ปู่ไปแล้ว
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานช่างหรือปัญหาต่างๆภายในบ้านสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขใน อี พี ถัดไปไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรส่งมาถามเราได้ไม่ว่าอะไรอะไรก็ซ่อมได้เพราะเราคือ ซ่อมได้
ซ่อมได้
by Wuerth อย่าลืมกดไลค์
by กด subscribe
กดแชร์
และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา กดเลย กดตรงนี้ค่ะ กดเลย
กดเลยครับ
กดกดกดบาย